คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
Hello how are you สวัสดีพี่พี่สหายสายปั่นทุกท่านด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับบังในช่องวัยรุ่นตุรกีกับบังคนดีคนเดิมนะผมมาในบังกี้แซดเก้าเก้าเก้านะผมมากับ Cocktail Night นะผมค่ำคืนค็อกเทลของ พี จี นะผม อ่าก่อนไปรับชมคลิปผมก็ฝากไปกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่า Cocktail Night นะผมของ พี จี ทุนมาพันห้านะผม อ่าตารางการจ่ายสี่ scatter เข้า feature นะผมวายรูปผู้หญิงนะ อ่า คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะผม ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ อ่าแฮ่แฮ่ อ่า Cocktail Night นะผมมังกี้แซดเก้าเก้าเก้า อ่า มาเรามา ลุยเลยลุยลุยมา bet สิบครับผม เออโอ้โหไม่ไหลเลยเพื่อน อ่า ไม่ได้เล่นในช่วงเวลา bonus time ด้วยขี้เกียจรออีกสิบนาที bonus time ขี้เกียจรอไม่ไหวรอ ก็คนมันเซียนก็คนมันเซียน โอ้โหลายอย่างสวยเลย อ่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากดูเกมไหนค่ายอะไรก็มาเม้นบอกบางใต้คลิปได้นะครับผม อ่า จัดปุยบาย bet เจ็ดนะผมซื้อล่อไปก่อนหมุนแรกมันชอบเกลือนะ หมุนแรกมันชอบเกลือต้องซื้อล่อไปก่อน เออคูณน้อยๆเนี่ยมาดีคูณน้อยๆเนี่ยโอ้โหถ้าแก้วโอ้โหถ้าแก้วแถวแรกมาอีกนะวายสี่แถวเรียงเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ยดอกนี้ได้อยู่บับเข้าให้ บับเข้าให้เจเอาเจไม่มาเอก็ได้เอมาเจแถวสามยังไงเออแต่ไม่มีคุณ เฮ้ย แก้วอุ้ย แก้วแถวแรกไม่มาเพื่อน สามร้อยแปดเมกะนะผม ไม่ใช่เมกะบางนานะเพื่อน อือหือเออสวยสวย วาย เค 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 มาเยอะหน่อยเออ อ้าวไม่ไหลเลยไม่ไหลเลยไม่ไหลเลย หนึ่งพันยี่สิบโอ้โห bet เจ็ดนะผมหมุนแรกมาก็แตกซะแล้วโอ้โห ผมไม่ค่อยอยากซื้อเยอะอะ feature แรกมันชอบเกลือดิพอเข้าแบบพอเข้า feature แรกอะผมสังเกตที่ผมเล่นมานะของ พี จี แม่งชอบเกลือตาแรกอะ แบบตาที่สองตาที่สามสี่ห้าเงี้ยมันเพิ่งจะแตกมันจะไปแตกตาหลังๆตาแรกมันชอบเกลือ เอาเรื่องนะครับมัวแต่ อือหือมัวแต่เสมหะดอกนี้สามพันสองห้าสิบเจ็ดนะครับผม เอาเรื่องเลยค็อกเทลเอาเพนดีกว่าเพื่อนๆดอกเดียวโอ้โห ไปได้ค่าข้าวแล้วได้ค่าข้าวแล้วโอ้โหไป ห้าพันห้านะผมกำไรสี่พันโอ้โห เอาจัดเพื่อนๆอยู่ทำไมอ่ะเพนดีกว่ามั้ง ไปดีกว่าครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้ผมฝากไปกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอ้โหแตกแล้วเพนเนี้ยผมอ่ะ step เดิมสุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะผมเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ